ทำน้องเหรอ ทำน้องใช่ไหม ขอโทษน้องยัง
โอเค
อ่าขอโทษน้องเพชรนะ
รู้จักกิน
เออยายให้กินทั้งคู่เนี่ยเนี่ยยายให้เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยยายจะให้หนูทั้งสองคนเลยยายจะแบ่งครึ่งกันนะ
มีใจดีด้วย
อ่า เอาให้สองอันเลยนะ
ใจดีด้วย
เนี่ย
โอ้เป็นนินนินด้วยเหรอวะ
อ่าอ่าเห็นไหมนั่นนั่น
นะ
เนี่ย
มีนะมีนี่ผมมาแจกนี่นี่นกผมด้วยนะเพชร
อ่ามีลูกอมด้วยนะเพชร
มีลูกผมไปแกะกลับเลยนะ
เออใช่
โอ้ยโอ้ยเลยนะเพชร
อ๋อโอ้
มากินกันปวดจิตกันตักเก็บของ
อ๋อ อ๋อ เห็นไหมเห็นไหม
เอา
ยายเนี่ย ไม่ต้องร้องไม่ต้อง ฟัง
เพชรเหรอ
ฟังก่อนไม่ต้องร้องนะเช็ดน้ำตาโอ้รักกันอ่ะรักกันโอ้กันก่อนกอดกันก่อนยายถึงจะให้กินกอดกันก่อนโอเค รักกันอ่ารักกันนะ อ่ารักกัน
เนี่ย ไม่เหม็นไหม
เออยายจะให้กินด้วยกัน
แบบนี้
หนูต้องรักกันเข้าใจไหมลูก
ก็จะ
อ่าหนูต้องรักกันนะดูดูดู
บัว
ดูดิดูดิ อ่ะเอา เอาปิดเฉยเลยอ่ะ เอาแล้วมันเปิดยังไงอ่ะ
บทตอนที่แบบนี้ได้น่ะ
เดี๋ยวดิ ไหนไหนไหนเปิดยัง เอา เอา
ไม่ได้เลยผมต้องเอารถที่สักด้วย
เอาไหน เดี๋ยวงั้นก็เปิดทางนี้ เปิดทางนี้หรือเปล่า
ไม่
อุ้ยนั่นได้แล้วได้แล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวมันจะล็อกอีกครั้งหนึ่งอุ้ยช็อกโกแลตเหรอลูกอ๋อช็อกโกแลต
ยายนี่นะไอ้ไอ้กาแฟ
ค่ะ
โอ้
โอ
ไม่ได้นิ่งด้วยนะ
้ ไหน
ดูดิ
อ๋อนุ่มนิ่มด้วยอืม โทรศัพท์ยายไปไหน โอ้ยเช็ด
มันนิ่งด้วยนะ
แมลง
อะไรนะคะ
มันนิ่งด้วยนะแล้วกัน
เหรอมันเยลลี่ด้วยเหรอลูกนุ่มนุ่มหนึบหนึบเหรอ อืมหนึบหนึบเลย
กินด้วยมันกินด้วย
ไม่ใช่หนูต้องกินด้วยกันนะคะ เห็นไหมโอ้ชื่นใจไหมลูก โอเคให้คนละอันเอาคนละอัน อ่านั่นเห็นไหมนั่นแหละโอเค นั่นแหละหนูต้องรักกัน หนูต้องรู้จักแบ่งปันโอเคไหมคะ
โอเค
ค่ะ อุ้ย เอ้าหล่นทางนั้นได้ไงอ่ะหนูไปเก็บสิ หนูไปเก็บมา
ไข่
เก็บมาเลย
เลือกกิน
นี่ไงคะ จ้าก่อนได้ไหมคะ จ้าก่อนไหนทำยังไง
จ้า
จ้าขอบคุณค่ะก่อน
คุณค่ะ
จ้า อ่ะมันหล่นข้างล่างเหรอคะ มันหล่นเหรอลูก
ไม่เอา
ไม่เอาอ๋อถ้ามันหล่นแล้วไม่ต้องเอานะ ถ้าหล่นแล้วไม่ต้องเอานะคะ โหกินทีละอันนะได้กินเยอะไม่ได้นะคะ มันออกไม่ได้
เออแม่แม่แม่
แม่ล็อกอยู่ <laughs> เปิดก่อนไปหาเจ้าแม่
ไม่ได้เลย
อุ้ย อืม เราก็ชิมก่อน
อร่อยอร่อย
อร่อยมากไหมหนูอยู่ตรงนี้นะหนูคุยโทรศัพท์ให้ยายนะ
ไป
ไม่ชอบเหรอคะ
ไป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 นะ ดูดิ
นี่ไง นี่ไงย่าเอาได้เลย
อืม